สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะลองโทรไปถามลูกค้านะครับที่หลังจากได้ซื้อลำโพงตัวนี้ไปแล้ว SAAG STORM นะครับว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโทรมาจากร้าน Neolution Esport นะครับ
อ่ะครับผม
ครับผมขออนุญาตสอบถามลูกค้านิดนึงครับหลังจากที่ซื้อลำโพงSAAG STORM หนึ่งตัวไปแล้วเนี่ยทำไมถึงเลือกที่จะกลับมาซื้อซ้ำอีกตัวหนึ่งครับ
เอาจริงๆแล้วก็อยากอาจจะเป็นสายบ้าพลังหน่อยผมอยากฟังแบบน้ำเสียงอยากฟังแบบพลังเสียงที่มันเต็มๆอะครับ
เป็นยังไงบ้างครับลูกค้าหลังจากซื้อไปแล้ว
คุณภาพมันเกินราคานะครับเพราะว่าคือตัวแรกอะซื้อมามันก็ครบปีแล้วไงก็เลยแบบเอออยากได้อีกตัวหนึ่งมาเป็นเพื่อนกันหน่อย
อ๋อครับ ลูกค้าคิดว่า SAAG STORM เนี่ยสามารถชนกับลำโพงหลักหมื่นได้ไหมครับ
ผมว่าชนได้นะชนได้ทุกแบรนด์เลยเอาจริงๆถ้าลำโพงหลักหมื่นเนี่ยยังแพ้เราเรื่องของมิติของเสียงนะครับ
อ๋อยังไงแอดมินไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอให้สนุกกับการฟังเพลงนะครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคครับทุกคนเป็นไงขนาดลูกค้ายังการันตีว่าลำโพงตัวนี้มันดีจริงๆหากเพื่อนคนไหนสนใจและยังไม่มีลำโพงนะครับผมแนะนำตัวนี้เลย SAAG STORM นะครับสามารถกดสั่งซื้อที่พิกัดตะกร้ามุมซ้ายมือได้เลยครับ